เนื่องจากตอนนี้เป็นการต่อสู้แบบ duel tag team เราจึงขออธิบายกฎกติกาที่เพิ่มขึ้นมาในการ duel ครั้งนี้ด้วย ข้อ 1 ใช้ life point ร่วมกัน สรุปง่ายๆก็คือ ไม่ว่าคุณ Duel Queen หรือว่าท่านผู้นำจะได้รับความเสียหายก็จะส่งผลต่อ life point ทั้งคู่ แน่นอนว่าถ้า life point เหลือศูนย์ก็ต้องแพ้ทั้งคู่ ปิ๊ดปิ๊ด ข้อ 2 ลำดับของตาที่เล่น ผู้เล่นแต่ละฝั่งจะมี 2 คน ลำดับการเล่นจะสลับฝั่ง และสลับลำดับคนกันไป กรณีนี้ลำดับการเล่นคือ เริ่มจาก Duel Queen แล้วฝ่ายค้าน แล้วท่านผู้นำแล้วสหาย แล้ว Duel Queen อีกที ข้อที่ 3 ผู้เล่นทั้งสองคนในฝั่งเดียวกันจะใช้สนามร่วมกัน สรุปคือทั้งสองคนจะวาง monster ร่วมกันได้ไม่เกิน 5 ใบ หมอบการ์ดได้ไม่เกิน 5 ใบ และเอฟเฟกต์ที่ส่งผลทั้งสนามก็จะโดนหมด ไม่เกี่ยงกันว่าการ์ดนั้นจะเป็นของใคร ข้อที่ 4 ผู้เล่นจะใช้การ์ดที่ตัวเองร่ายได้เท่านั้น จุบุจุบุ ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากหัวหน้าฝ่ายค้านพ่ายแพ้ต่อท่านผู้นำเขาจึงถูกเกมลงทัณฑ์ไปอยู่ในมิติมืด และมารู้ความจริงว่าเขายังมีร่างมืดซ่อนอยู่ ที่เขาพ่ายแพ้ก็เพราะว่าร่างมืดในกายที่จงใจทำให้เขาแพ้ เพื่อหลอกให้ท่านผู้นำส่งเขาเข้ามายังมิติมืด เพื่อคืนชีพให้กับไอเทมพันปี หลังจากท่านผู้นำประกาศมาตรการ 6 เดือนไป หัวหน้าฝ่ายค้านจึงผุดออกมาจากมิติมืด เพื่อมาสู้กับท่านผู้นำอีกครั้ง พร้อมกับพวกพ้องที่มีนัยน์ตาพันปี ทว่าทันใดนั้น Duel Queen ก็ฝ่ามิติข้ามเวลามายังโลกปัจจุบันพร้อมสร้อยคอพันปี การ duel ครั้งใหญ่ในรูปแบบ tag team จึงเริ่มต้นขึ้น เพื่อชี้ชะตาการเมืองไทย หลังจากหัวหน้าฝ่ายค้านท้า duel tag team ท่านผู้นำจึงใช้งบประมาณจากภาษีประชาชน สร้างรัฐสภาขึ้นมาใหม่เป็นลาน duel บัดนี้ถึงเวลาที่คนรอคอยแล้วครับ เจ ไอ้เชี่ยเอ้ยไม่เอางบเยอะแยะมาจากรัฐสภาไปเพื่อ duel เลยเหรอวะเนี่ยศึก duel ที่จะชี้ชะตาการเมืองไทยว่าใครจะอยู่หรือใครจะไป ระหว่างฝ่ายรัฐ Duel King หรือฝ่ายคัดค้าน ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วณบัดนี้ ว่าแต่ใครจะเป็นผู้ชนะกันนะโอเรนทอนดรอ เดียนเขาหมอบการ์ดไว้สองใบจากนั้นรายการฟิลเวทมนต์จินกับ <coughs> ไอ้เหี้ยมันพากยากนะวะไอสัตว์ การ์ดเวทมนต์ชินขอบทิ้งการ์ดหนึ่งใบจากมือ life point ผู้ใช้เพิ่ม 2,000 เรื่องการ์ดมาเปล่าวะเริ่มมาก็ใช้ไม้ตายเลยเหรอ อะไรกันน่ะ อยู่ดีๆก็มีตึกโผล่ขึ้นมา การ์ด field อย่างนั้นเหรอ แย่แน่ๆเลยอ่ะโอ้โหพี่แกเล่นเพิ่มเลือด life point เธอละ2,000น่ะ แต่เดียนยัง <coughs> ไม่ใช่ความสามารถนั้นหรอก จบการ turn monster ก็ยังไม่ลง ผ่าน turn เอาดื้อๆอย่างนั้นเลยเหรอโอเรโนทานกูจะ draw ถ้าไม่ลง monster มาป้องกันแบบนี้ก็เสร็จตูดี ข้าก็ขออัญเชิญม็อบชาวบ้านออกมาตั้งโจมตีโอ้โห
เฮ้ย นี่มันยังเล่น deck เดิมอยู่อีกเหรอ
จากนั้นน่ะขอหมอบการ์ดไว้หนึ่งใบ และจากนั้นน่ะข้าขอสั่งม็อบชาวบ้านโจมตี เดียนขอเปิดการ์ดกับดักที่หมอบไว้ การ์ดกับดักทำงาน กราบคารวะพื้นแผ่นดินไทย ใช้เมื่อถูกโจมตี การโจมตีที่เข้ามันจะไร้ผล และผู้เปิดการ์ด life point จะเพิ่มขึ้น 1,000 อะไรกัน พวกม็อบเกิดใจอ่อนไม่ยอมโจมตีงั้นเหรอโจมตีต่อสิเอออย่าไปหลงกลมันน่ะนั่นมันแค่กับดักชัดๆเด้อ ไม่ได้ผลหรอกนะพวกเขาน่ะติดกลับไปแล้ว แถมเดียนยังได้บารมีเพิ่มอีก 1,000 จุด โถ่ จบ turn
โอเรโนทอน draw ถ้าแกคิดว่าเทคนิคข้าจะเหมือนเดิมแล้วก็ผิดแล้ว ข้าขอหมอบการ์ดเอาไว้หนึ่งใบ จากนั้นข้าขอร่าย Thunderbolt
เฮ้ย ม็อบ monster ทั้งหมดได้ถูกทำลาย โอ้โห Thunderbolt อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวสิ แบบนี้มันก็หมายความว่า
ถูกต้อง Thunderbolt ทุก turn ยังไงล่ะ
น่านี่ ทุก turn อย่างนั้นเลยโอ้โหช่างเป็นเทคนิคที่น่ากลัวจริงๆครับ ถามจริงๆอ่ะนี่แกใส่ Thunderbolt นี่ได้กี่ใบกันน่ะ ใส่น้ำมันคืบอย่างนี้เลยเออทำไมไม่ใส่ Thunderbolt แม่งทั้ง deck ไปเลย
เอ้ย ใส่ทั้ง deck ก็ไม่มี monster ลงดิ แต่ยังไม่จบ turn หรอกนะ จากนั้นข้าขอร่ายทหารบกใจดีออกมาตั้งรับทานเอนโด <laughs> อยากรู้นักว่าเจอ Thunderbolt ทุก turn ไปแบบนี้ แกจะเอาอะไรมาชนะข้า
อย่าได้ใจไปนักเทคนิคซ้ำซากของแกน่ะเขามองออกหมดแล้วล่ะ ปะชวิง โทษโทษไม่มีเสียงเอฟเฟกต์
เอ๊ะ มองออกแล้วงั้นเหรอ
โอเรโนทอน draw ขอหมอบการ์ดเอาไว้สามใบ จากนั้นขออัญเชิญทหารกล้าออกมาตั้งโจมตี หมอบการ์ดเอาไว้ทั้งสามใบ แถมเอาทหารกระจอกกระจอกมาตั้งโจมตีแบบนี้ กับดักชัด
ทหารก้าวไปหน้าเราก็เคยใช้สงสัยจะเล่นคู่กับการ์ดบารมีบิดาแน่เลย
ทอนเอนโด โอเรนทาน draw สงสัยจะได้เวลาบุกของดีแล้ว ขอหมอบการ์ดเอาไว้หนึ่งใบและไล่การ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องสองใบพร้อมกัน โอ้โหร่ายพร้อมกันสามใบเลยงั้นเหรอ นี่คิดจะเล่น deck เวทมนต์อย่างนั้นหรือไงปัญญาอ่อนสิ้นดี ถูกต้อง deck ของฉันคือ deck เวทมนต์ดูให้ดี การ์ดทั้งสามที่เดียนร่ายมีดังนี้ กองทุนหมู่บ้านสองใบ กองทุนหมู่บ้านจ่าย life point 2,000 ไปทุนให้ชาวบ้าน จากนั้นชาวบ้านจะสร้างสินค้าออกไปโจมตีฝ่ายตรงข้ามเป็นความเสียหาย 500 damage เสีย life point 2,000ไปยิง 500งั้นเหรอโคตรคุ้มค่าเลยวะ เดี๋ยวแกจะต้องเสียใจ เดียนขอเปิดการ์ดเวทมนต์ใบที่สาม True Power of Shin Cop ตราบเท่าที่มีการ์ด field ชินคอปจะสามารถข้ามเงื่อนไขต่างๆที่ต้องเสียเพื่อใช้ความสามารถของการ์ดได้ทุกอย่าง พลังที่แท้จริงของชินคอปเพราะพลังนั้นน่ะทำให้ไม่ต้องเสียภาษีเวลาใช้การ์ดอย่างนั้นเหรอเนี่ยเฮ้อ แย่แล้ว อย่างนี้ก็หมายความว่ากองทุนหมู่บ้านทั้งสองใบ แล้วก็ชินคอปก็ใช้ฟรีโดยไม่ต้องจ่าย life point งั้นสิ ถูกต้อง
ในทุกๆ turn ที่แกจะต้องเสีย life point 1,000และฉันก็จะได้ life point 2,000ฟรี โดยไม่ต้องเสียอะไรเลย นี่แหละคือ deck แห่งความร่ำรวย deck ที่จะได้รายได้ฟรีทุก turn deck ชินขอบไงล่ะ
เออเป็นเสียงตอนไหนวะ ชักแย่แล้วนะเนี่ยเออมีเวลาอีกแค่3 turn เท่านั้นนะเออแถม life point แม่งไม่ตั้ง7,000นะเออแบบนี้เราต้องรีบหาการ์ดมาทำลายเวทมนต์มันให้หมดเด้อ ตาของกูอะจั่วไพ่เยี่ยม ข้าขอร่ายการ์ดขนนกฮาปี้ทำลายความสามารถการเวทมนต์ทั้งหมดอะ
แกน่ะติดกับข้าละเว้ย
ขอเปิดการ์ดกับดักที่มอบไว้
ประกาศสิทธิพระเจ้า
จงทำลายขนนกฮาปี้ซะเสีย life point ครึ่งหนึ่งเพื่อทำลายการ์ดทุกอย่าง life point ตั้ง 7,000 ยังยอมเสียไปครึ่งหนึ่งเพื่อทำลายมันเลยหรือ
อ่อนหัด duel tag team นะสนามจะต้องใช้ร่วมกันทั้งสองคน
ฉะนั้นการ์ดของฉันจึงได้รับผลบุญไม่ต้องจ่ายเงื่อนไข life point ด้วยไงล่ะ
แถม
ทำลายฟรีด้วยนะเว้ย นี่แกได้รับผลบุญจากชินขบด้วยงั้นเหรอ ช่างเป็นการเล่นภาษาที่น่ากลัวจริงๆอ่ะแต่เราจะยอมแพ้ไม่ได้อ่ะขอจ่าย life point 800เพื่อเรียกใช้ศพคืนชีพเรียกม็อบชาวบ้านกลับมา จากนั้นน่ะก็สังเวยม็อบชาวบ้านน่ะเพื่อเรียก monster ระดับ6ดาวอ่ะจงออกมา Mob Leader เมื่ออัญเชิญการ์ดใบนี้สำเร็จ สามารถค้นหา mob monster ใน deck 2ใบเข้าสู่สนาม Attack บวก 1,000 ตามจำนวน mob monster ในสนาม Mob Leader
เรียกพวกนั้นเหรอ
แล้วเรื่องม็อบผ้าเหลือง2ใบอ่ะเฮ้อ ถึงม็อบผ้าเหลืองเราจะมีพลังโจมตี 3,800 2ใบอ่ะแต่โจมตีไปตอนนี้จะเสี่ยงมากอ่ะเฮ้อต่อให้ทะลุมันก็ไม่ตายอ่ะรอโอกาสเหมาะเพิ่มพลังม็อบตีให้รวดเดียวจบ life point มันไปเลยดีกว่าทอนเนนโดอ่ะกูจะจบ
โอเรโนทาน draw ลง monster มาเยอะคิดว่าจะชนะหรือไงฮะ ข้าขอร่าย Thunderbolt
แกน่ะติดกับข้าแล้ว ด้วยพลังในตาพันปีทำให้ข้าสามารถอ่านใจสมายสแกนได้ข้ามาออกทะลุแล้วว่าแกจะใช้ Thunderbolt ทุก turn
เฮ้ย จะให้มาสแกนไปทำอะไร
ตูก็บอกอยู่ตรงๆ
มองออกแล้วไง จะเอาอะไรมาชนะ
ก็กอดกับดับใบนี้ไงล่ะ
สายล่อฟ้าทำให้ Thunderbolt ไร้ผลงั้นเหรอ
ไร้ผลที่ไหนสะท้อนต่างหากเว้ยทหารบกใจดีได้ถูกทำลาย
แต่แล้วไงวะ ข้ายังมีอีกใบเว้ย ข้าขอร่าย Thunderbolt อีกที
คิดว่าเล่นมุกนี่คนเดียวหรือไง ขอเปิดกับดักสายล่อฟ้าอีกใบ
สะท้อน Thunderbolt กลับมาอีกแล้วนะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวบอกว่า
อย่างที่แกคิดนั่นแหละในเมื่อแก Thunderbolt ทุก turn ได้ ฉันก็ใช้สายล่อฟ้าทุก turn ได้เหมือนกัน ฉันว่าฉันโกงแล้วนะไอ้พวกนี้ขี้โกงข้ามขั้นเราไปหลายขุมเลยนะเนี่ย
ก่อนอื่นเราต้องหา monster มาป้องกันก่อน หมอบการเอาไว้หนึ่งใบ แล้วก็อัญเชิญ monster สี่ดาว ม็อบแดงเดือดจุกออกมา
เอ๊ะ ม็อบแดงเดือดนี่แกก็เล่น deck ม็อบ monster เหมือนกันเลยเนี่ย
deck anti ม็อบตั้งหาก ม็อบแดงเดือดจาก attack บวก1,000ตามจำนวนม็อบ monster ของฝ่ายตรงข้าม ฉะนั้นม็อบแดงเดือดจึงมี attack 800บวก3,000ยังไงล่ะ
อะไรกันน่ะ attack 3,800เท่ากับการ์ดม็อบผ้าเหลืองของเราเลยอะเฮ้อกระดกรอเรือผิดตัว
จริงอยู่ว่าแกคงเอาม็อบผ้าเรือมาตายคู่กับม็อบแดงเดือดได้ แต่ตายคู่ก็ยังดีทานเอนโด
ตอนต่อไปจะเป็นเช่นไรโปรดติดตามชม ดูเอลแห่งชะตากรรมตอนจบ ให้เสียงภาษาไทยโดย Lawbreaker TV เนื้อเรื่องและภาพโดยสมองน้อย